بسم الله بسم الله.
สนับสนุนโดย
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องที่ติดตามรายการฮะฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮะฟิซโลกนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ต้องขอกล่าวดุอานะครับตะกอบบัลลอฮุมินนาวะมินกุมซอฮิลัลอามาล ขออัลเลาะห์ทรงตอบรับการทำอามัลอิบาดะห์ของพวกเรานะครับตลอดเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา ขอให้เป็นอามัลที่มีความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ขอให้เป็นอามัลที่มีการถูกตอบรับจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับกับบรรยากาศของเดือนรอมฎอนที่เราได้ ผ่านมานะครับ แล้วก็เราได้มีการฝึกฝนที่เราเรียกกันว่าเหมือนก็เป็นโรงเรียนแห่งการฝึกฝนตลอดเดือนรอมฎอนนะครับก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับบางคนก็บอกว่าวันอีดเป็นวันที่เราทุกคนต้องอาลัยอาวรณ์ ก็บางคนบอกว่าวันอีดไม่อะไรแล้วครับวันอีดเป็นวันรื่นเริงแต่เราจะไม่ให้การฝึกฝนของเราที่ได้ปฏิบัติกันในเดือนรอมฎอนนั้นมันหายไปเลย เรายังสามารถที่จะนำมาฝึกแล้วก็ต่อยอดได้ตั้งแต่เดือนชาวานไปกับการถือศีลอดสุนัตหกวัน นะครับหรือการถือศีลอดสุนัตวันจันทร์วันพฤหัสวันสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ำการถือศีลอดยังอยู่กับเราในทุกๆเดือนนะครับเก็บตกในเรื่องของสุนัตที่เป็นสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา เราก็มีความกระหายเพราะว่าอยู่ในอากาศค่อนข้างจะร้อนและอากาศทำให้เรานั้นบางคนก็ มีการอาจจะบ่นบ้างนะครับแต่มันก็ส่งผลให้เราได้เห็นว่าเวลาเราร้อนเรากระหายเวลาเราร้อนเรารู้สึกหิวท่านต้องนึกภาพต่อเลยครับจากวันนี้ไปว่า พี่น้องที่อยู่ในปาเลสไตน์ที่เราเรียกว่าในกาซาเนี่ย เขาไม่ได้ถือศีลอดแล้วและเขาจะไม่ได้อยู่ในบรรยากาศของฤดูหนาวหรือมีหิมะแล้ว แต่เขาจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนกว่าบ้านเรา และเขาเหล่านั้นยังยังถูกรังแกอยู่นะครับดูข่าวแล้วก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกันในโลกนี้ที่เราเรียกว่ามีเหมือนกับผู้ที่เป็นเป็นกลางแต่ใจไม่เป็นธรรมนะครับขออนุญาตใช้คำนี้ว่าเพื่อนบ้านเราที่อยู่ข้างบ้านเราก็กำลังเกิดปัญหาในการสู้รบ แต่ได้กับความเป็นคนไทยเห็นไหมครับ คนไทยไปประกบติดแล้วก็คอยที่จะเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมการว่าถ้ามันถึงกับขั้นที่จะถูกยิงกันหรือว่าถูกรังแกเนี่ยคนไทยต้องรับเข้ามาอยู่ในพรมแดนไทย นั่นคือความเป็นคนไทยที่เราได้ช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่มุสลิม แต่เราก็เป็นอะไรครับเป็นคนด้วยกัน มนุษย์เราเห็นสุนัขไม่มีน้ำ กับการที่จะเลียกระหายเรายังช่วยเหลือรอซูลุลลอฮ์ยังได้รับรองว่าเขาจะเป็นชาวสวรรค์ นี่คือความเป็นเป็นความเป็นมนุษย์นะครับแต่ในโลกปัจจุบันก็ยังเห็นอยู่ในสองโซนในโซนยุโรปกับในตะวันออกกลาง รบกันจนกระทั่งวันนี้ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะครับก็ เราขอดุอานะครับว่าขอให้สิ่งต่างๆนั้นมันได้ได้ ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็คนที่ตายแบบไม่มีหลักเกณฑ์ในการสู้รบทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนชราคนท้อง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่า เราขอดุอาจากอัลลอฮ์ คนที่ถูกมัสลูมขอให้ได้รับการช่วยเหลือ นะครับคนที่ซอเลมก็ขอเราทรงจัดการพวกเขาเหล่านั้นด้วย เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับอาหารที่ส่งไปเงินที่ส่งไป ก็จะบอกว่ามันคงจะไม่พอหรอกแต่ว่าเราต้องเห็นสภาพแน่ๆก็คือว่า เด็กที่อดตายนะครับแล้วก็อาหารไม่พอเพียงเนี่ย เรานำจากการฝึกในเดือนรอมฎอนเนี่ยไม่ลืมเขาเหล่านั้นนะครับและย้อนกลับมาก็คือว่า เราก็ต้องไม่ลืมคนในหมู่บ้านเรานะ นี่คือสิ่งที่บอกว่า เราได้ฝึกฝน และเราก็ได้เรียนรู้เราก็ได้อ่านอัลกุรอานอย่าอ่านกุรอานเฉพาะเพื่อจะหวังผลบุญ แต่จงอ่านกุรอานแล้วก็จงนำสิ่งที่อยู่ในกุรอานที่อัลลอฮ์ใช้ ไม่ทอดทิ้งเด็กกำพร้าไม่หลงลืมคนมิสกีน นะครับแล้วก็ไม่งดไม่ละเว้นกับการที่จะไปเยี่ยมคนป่วยนี่คือสิ่งที่จะเป็นสุนนะที่เป็นแบบอย่าง แล้วก็ช่วยกันแบบอะไรครับเด็กที่เป็นเด็กกำพร้าเราพยายามฝึกเขา ให้เขาได้คันเบ็ดเพื่อที่จะไปหาปลา แต่เราอย่าเป็นคนที่เอาปลาแล้วทำสำเร็จให้เขานั่งกิน แล้วเดี๋ยวเวลาเขาหลุดจากเรา หรือเขาพ้นสภาพจากคำว่าเป็นเด็กกำพร้าเนี่ย เขาจะเลี้ยงตัวเองและดูแลตัวเองไม่เป็นนะครับ ก็หลายที่แล้วที่เราเห็นเด็กกำพร้าถูกยกย่อง และอยู่ดีกินดีกว่าเด็กคนจนทั่วไป เด็กที่พ่อแม่มีแต่ครอบครัวที่ยากจน แล้วเขาเหล่านั้นกำลังร้องเรียนเหมือนกัน กำลังบอกพวกเราว่า พ่อฉันไม่ตาย ฉันต้องอดหรือ พ่อแม่ฉันยังอยู่ ฉันต้องลำบากกินไข่หนึ่งฟองกับห้าคนหรือ แต่เพียงแต่ว่าพ่อเขาตายคนนี้ แล้วก็อาหารกินกุ้งตัวใหญ่ๆ กินแล้วเหลือด้วยซ้ำไป อันนี้เริ่มมีเสียงสะท้อนจากใคร จากเด็กที่เป็นเด็กยากจนด้วยนะครับ ก็เรามีสองคำ ฟาเกต มิสเกน แล้วก็เด็กกำพร้าเนี่ย ฟาเกตกับมิสเกนอยู่ในคำเดียวกัน ในกลุ่มเดียวกัน แต่คนละความหมาย แล้วก็มิสเกนก็เป็น คำที่ต่างจากฟาเกต แต่เราจัดอยู่กลุ่มเดียวกันก็ได้เป็นคนยากจนคนอนาถา ส่วนคนยาตีมเป็นคนที่พ่อตาย แล้วก็คนที่อะไรครับ เป็นหญิงม่ายเนี่ยคำพวกนี้ที่รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าว แล้วก็บอกกับพวกเราว่า เราต้องไม่ลืมและไม่ทิ้งพวกเขา ผมถอดจากอะไร ถอดจากกุรอานที่เราอ่านกันในเดือนรอมฎอนเนี่ยได้ช่วยเหลือพวกเขาหรือยังนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของ เอ่อ ชาวานสำหรับผมนะครับ เริ่มต้นก็คือว่าเป็นเสาร์แรกของเดือนชาวาน ที่ผมได้กลับมาในรายการตามเวลาปกติก็คือ เจ็ดจุดสามศูนย์ จนกระทั่งถึง เก้าสามศูนย์ นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีวิทยากรแขกรับเชิญ ที่จะมาอยู่ในรายการร่วมกับผมนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำแล้วก็ให้ วิทยากรแนะนำตัวเองแล้วก็ทักทายกับผู้ชมทางบ้านครับ เชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมชื่อซอลาฮุดดีนอิสมาอิลนะครับ ก็เป็นนักศึกษาจบมาจากมหาวิทยาลัยอิสลามศึกษานครมะดีนะห์ครับ เอ่อคณะอัลกุรอาน
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ เราเห็นภาพข้างหลังใช่ไหมครับว่า อันนี้เป็นอาคาร โรงเรียนฮาฟิซบ้านรักกุรอาน ชื่อของโรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านรักกุรอาน เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนนะครับฮาฟิซ ใน หลักสูตรก็คือที่เราวางไว้เราบอกว่าเรามีฝันแต่เรามีแบบอย่าง แล้วเราก็ฝันนั้นไปให้ถึงกับการที่จะทำคนไทย ให้สามารถที่จะทำได้เหมือนกับที่อื่นเขานะครับ วันนี้โรงเรียนฮาฟิซบ้านรักกุรอาน ก็อัลฮัมดุลิลละห์สร้างเสร็จแล้ว แล้วเราก็ได้เห็นในเฟซในไลน์นะครับ กับการที่เราบอกว่าเรามีการระดมทุนปลดหนี้เนี่ย ก็อัลฮัมดุลิลละห์ในเดือนรอมฎอนก็ได้มาประมาณหนึ่งล้านจากการประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซ เฟซนะครับ แล้วผ่านเพจ แล้วก็ผ่านไลน์เนี่ยผ่านส่งแชทกัน พี่น้องที่อยู่ใน หรือติดตามในเพจของสมาคมหรือว่าทางเพจของของผมเองกับครูมิตรเนี่ยนะก็อัลฮัมดุลิลละห์ตอนนี้ได้มาหนึ่งล้านก็หนี้เบาไปอีกหน่อยเบาไปก็คือเหลืออีกสี่ล้านก็ขอดุอาไปอัลลอฮ์ส่งส่งช่วยเหลือมันก็ง่ายได้ อัลลอฮ์ทรงไม่ทอดทิ้งคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเสมออยู่แล้วนะครับก็เราก็ระดมทุนกันเรื่อยไปแต่ว่าเราจะก้มหน้าก้มตากับการเรียนที่จะจัด แผนวางแผนกับการเรียนการสอนนะครับก็วันนี้ ซอลาฮุดดีนเป็น เป็นนักศึกษา บ้านเราเขาเรียกบัณฑิตป้ายแดงใช่ไหม บัณฑิตป้ายแดงก็คือเพิ่งจะสำเร็จการศึกษา มาจากมหาวิทยาลัย อัลอิสลามียะห์ ก็คืออัลญามีอะห์อิสลามียะห์บินมาดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์บางคนเขาก็เรียกว่ามหาวิทยาลัยมะดีนะห์ แต่ถ้าชื่อที่ถูกก็คือมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์นะครับและจบคณะกุรอาน เดี๋ยวก่อนที่จะคุยกับซอลาฮุดดีนขออนุญาตอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามี มุสฮับที่เป็น ของฮะดียะห์ที่มาจากราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียแล้วก็มามอบให้กับ พี่น้องมุสลิมคนไทยเนี่ยนะแล้วก็พี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมคนไทยหลายคนนะครับก็ มีความประสงค์เอาไปอ่านไปศึกษาดูแต่ว่าถ้าท่านเอาไปแล้วท่านต้องรู้จักว่ากุรอานเป็น เป็นธรรมนูญ และเป็นพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องวางในที่ที่เหมาะสม พี่น้องท่านใดที่ต้องการ กุรอานแปลไทย วันนี้มีจำนวนห้าเล่ม ทั้งพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ถ้าท่านพี่น้องที่บอกว่าบ้านฉันครอบครัวฉันไม่เคยได้เลย และยังมาไม่ถึงเลย ถ้า ในต่างจังหวัดเนี่ยนะ ตั้งแต่ ภาคใต้ไปสิบสี่จังหวัดเนี่ยนะ เขาจะมีคนแจกกันจนกระทั่งผมไปเห็นบางทีแบบมันเหลือกองอยู่เต็มเลยเนี่ยก็เลยบอกว่าวันนี้ถ้าพี่น้อง บ้านใดที่ยังไม่มีเนี่ยอ่านภาษาไทยนะ ท่านต้องการจะเอาไปท่องไปอ่านแล้วก็เพื่อที่จะใจความหมาย ท่านทักมาได้นะครับแล้วก็ มีห้าเล่มเราจัดส่งให้อันนี้คือเป็นของฮะดียะห์หลังรอมฎอน แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกสองเล่ม สองเล่มก็คือว่าเดี๋ยวเราจะ หมดแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสองลัง ลังละประมาณแปดสิบชุดเนี่ยนะแปดสิบเล่มก็คือเหลือประมาณร้อยกว่าชุดเนี่ยที่ทำมากว่า สามพัน ชุดเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าชุดก็คือ ชุดฝึกติลาวตี ที่ วันนี้หลายๆโรงเรียนก็เริ่มเอาไปปรับกับการสอน ให้กับเด็กนะครับจาก พื้นฐานของหนังสือหัวเล็กที่เรียกกออิดะห์บักดาดียะห์หัวเล็กเนี่ยแล้วก็เอามามีการปรับใหม่แล้วก็มีการเรียงใหม่มีการเขียนใหม่นะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือค่อนข้างจะจะใหญ่พอสมควรนะครับแบบนี้เลย ที่ที่บอกว่า ถ้าคนเข้าใจภาษาอาหรับแล้วเป็นครูที่เข้าใจภาษาอาหรับนะผมบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ชมตัวเองนะแต่บอกว่าหนังสือสองเล่มเนี้ย สอนเด็กเล็ก แบบนี้ได้ห้าขวบได้ ก็ไม่ถึงหนึ่งปีอินชาอัลลอฮ์อ่านกุรอานได้ แล้วก็สอนเด็กโต ที่อยู่ระดับมัธยมที่ไม่เคยอ่านกุรอาน ก็ล่าสุดเด็กผู้หญิงในจังหวัดหนึ่งของของลูกของของลูกศิษย์ที่เพื่อนผมเอาไปสอนก็คือ สามารถที่จะอะไรครับอ่านกุรอานได้แล้วก็บอกว่าถ้ากุรอานเป็นสิ่งที่ดีงั้นขอเอากลับไปสอนแม่ที่เป็นมุอัลลัฟนะครับก็ เอ่อเป็นอะไรที่บอกว่า สอนเด็กได้นะครับ เอ่อ เด็กเล็กหนึ่งปี ที่โรงเรียนแถวบ้านทำได้แล้วขึ้นกุรอาน เวลาขึ้นกุรอานที่เป็นรอสามุสมานี เปิดหน้าไหนและให้อ่านคือไม่ต้องยืนสะกดแล้วบอกว่า ยังไม่ได้เรียนครูยังไม่ได้สอนเด็กจะไปของเขาได้อันนี้แถวบ้านทำได้แล้ว นะครับแล้วก็เด็กม สี่ เรียนไม่ถึงปีอ่านได้ เอากลับไปสอนแม่ที่เป็นมุอัลลัฟเพราะว่ากุรอานเป็นสิ่งที่ดีอยาก ตอบแทนบุญคุณแม่ ก็กลับไปสอนแม่ที่บ้านวันนี้แม่เขาก็อ่านได้ นะครับแล้วก็โรงเรียนมุอัลลัฟสองเล่มนี้ก็สอนได้มุสลิมใหม่สองเล่มนี้ก็สอนได้ แล้วสองเล่มนี้สอนเด็กที่เรียนภาษาอาหรับ ก็ได้เมื่อสักครู่ที่ขึ้นหน้านี้ขออนุญาตดูหน้านี้หน่อยครับ หน้าที่เป็นหน้าแรกที่ที่เป็นเป็นสี ที่เจ้าหน้าที่ขึ้นให้อีกอีก ที่เป็นสามช่องอะครับ อีกหน้าหนึ่งอีกหน้าหนึ่ง ไม่ครับอีกอ่าหน้าเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือว่า หน้านี้จะเป็นตัวอักษรอักษรขึ้นต้นอักษรกลางและอักษรท้าย แต่เราไม่ได้เน้นแค่อักษรนั่นนี่สอนเด็กเล็กคือเราจะเน้นอักษรต้นอักษรกลางอักษรท้ายสอนมุสลิมใหม่ก็อักษรต้นอักษรกลางอักษรท้ายแต่สอนเด็กที่เป็นภาษาอาหรับอันนี้คือคำกริยาที่จะไปผัน อีกเกือบห้าสิบคำที่เป็นคำกริยาอดีตปัจจุบันเป็นคำสั่งเป็นรูปของผู้กระทำเป็นสิ่งที่ถูกกระทำเป็นสถานที่เป็นกาลและเวลาถ้าเด็กได้ตรงนี้คำศัพท์ตรงนี้นะครับที่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยเช่นคำว่าสอบรอที่แปลว่าอดทน และคำว่าซอบิดผู้อดทนซอบูตการอดทนซอบัตตู้ฉันอดทนแล้วตะอิสบิดจงอดทน คำเดียวมันจะผันได้เอาอยู่ที่ไหนอยู่ในเล่มสองที่เป็นรูปของการผัน ดังนั้นสองเล่มเนี่ยผมถึงบอกว่าอ่ะเอางั้นเอาลง สอนเด็กได้ สอนเด็กโตที่อ่านไม่ออกได้สอนเด็กที่เคยอ่านมาแล้วต้องการปรับจูนให้เขาได้เร็วเพื่อที่ไปอ่านรอสามมุสมานีได้ก็ทำแล้วนะไม่ใช่พูดเฉยๆ แล้วก็สอนมุสลิมใหม่เนี่ยนะได้เนี่ยนะ สอนเด็กที่เป็นภาษาอาหรับกับสองเล่มนี้สอนเด็กที่จะเรียนกอรีสอนเด็กที่จะเรียนฮาฟิซกับการปรับมัครอดเพราะในสองเล่มนี้ ตัจวีดทั้งหมดเลยก็คือ ไปคัดลอกมาจากหนังสือของเชคมะ เชคมะฮ์มูดคอลิดอัลฮุซอรีเนี่ยครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของฮุรุฟอิสติอาลา อักษรที่เป็นอะไร บ้านเราเรียกอักษรเสียงสูงนะคำที่ต้องอ่านหนักแล้วเราก็พลาดกันในเรื่องของซิฟาตเรื่องของมัครอดตัจวีดทั้งหมดฮุกกลมห้า แล้วก็มัดทั้งหมดอยู่ในไหนอยู่ในนี้ ฉะนั้นเล่มสองเนี่ยถ้าคนไม่เป็นตัจวีดบอกว่าสอนค่อนข้างจะลำบาก แล้วก็มีเรื่องที่เป็นเรื่องของอะไรคำศัพท์สอดแทรกอยู่ในไหนในเล่มสองแล้วก็อิดกอมต่างๆก้อนกอละต่างๆแล้วก็เรื่องของรอหรือแม้กระทั่งอิชมามสกตะอิมาละอยู่ในนี้แล้วก็มีอะไรเรื่องอะไรครับไซยดะอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ให้รู้ว่ารอสามมุสมานี่กับอิมลาอีต่างกันยังไงก็สองเล่มนี้ จะหมดแล้วนะครับเหลือประมาณร้อยกว่าชุดก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวจะมีการปรับอีกนิดนึงแล้วเราก็ทำขึ้นมาใหม่ในในเทอมใหม่เนี่ยครับก็ตอนนี้โรงเรียนที่สอนผู้ใหญ่มุอัลลัฟนะครับมุสลิมใหม่ ก็เอาไปสอน บางโรงเรียนก็เอาไปปรับกับโรงเรียนอนุบาล เราบอกว่า หนังสือคือสื่อ หนังสือคืออุปกรณ์ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งมันจะสำเร็จลุล่วงกันได้ก็คือหนึ่งครูผู้สอน สองตัวเด็กนักเรียนแล้วก็สื่อที่จะทำให้เขาได้เกิดการเรียนรู้เป้าหมาย ทำยังไงที่จะให้อ่านอัลกุรอานได้เร็วที่สุดอันนี้คือก็ฝากไว้ว่าสองเล่มนี้นะครับไม่มีวางขายไม่มีจำหน่ายเพราะต้องการให้เด็กนั้นได้ได้อ่านแล้วถามว่าต้องการแล้วอยากได้ที่ไหนมีอยู่ที่ผมคนเดียว แล้วก็ใช้วิธีจัดส่งเอาเพราะว่าต้องการที่จะให้ หนังสือนี้ตามที่ผมเรียนมาตั้งแต่เด็กก็คืออยากสอนกุรอานวันนี้ท่านเห็นชื่อผมเขาใช้คำว่าดอรอนำหน้าใช่ไหมด็อกเตอร์ ถามว่าจบด็อกเตอร์แล้วอยากทำอะไรผมบอกถ้าจบด็อกเตอร์อยากเป็นครูสอนกุรอานนี่แหละคือสองเล่มที่ทำมาด้วยความตั้งใจจากประสบการณ์ทั้งหมดล้วนๆตั้งแต่เป็นครูมาตั้งแต่อายุสิบห้า แล้วก็มาทำสองเล่มนี้นะครับแล้วก็เล่มนี้นะครับเรามอบเป็นของฮะดียะห์ ก็อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเรามา ฟังเรื่องของ ซอลาฮุดดีน เล่า ยาวๆนิดหนึ่งก่อนที่จะถึงแปดโมงเนี่ยให้ยาวๆนิดหนึ่งเก้านาทีก่อนก็คือ เริ่มเรียน ฮาฟิซตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ถ้าถามว่าเริ่มเรียนก็จบป หกครับอายุสิบสอง สิบสาม
จบป หก อายุสิบสองไปเรียนที่
ครับผม เอ่อคลองสองครับดารุลอุลูมอัลอิสลามียะห์
คลองสองปทุมธานี
ปทุมธานีครับผม
ใช้เวลากี่ปี
ประมาณสามปีครึ่งครับสามสี่ปีสามปีครึ่ง
อ่าจบจบเริ่มต้นนะจบป หก เหมือนเด็กทั่วๆไป ก็ไปเรียนที่คลองสอง ก็ไปเรียนนาซีรอก่อน
ครับผม
ก็ไปเรียนเหมือนชั้นเตรียมก่อนไปปรับตัวก่อนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เริ่มท่อง กับการเรียนก็คือสี่ปีก็น่าจะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หลังจากนั้น
หลังจาก คลองสองก็ได้มีโอกาสไป มอริเตเนียครับ
ท่านผู้ชมถ้าติดตามรายการอยู่ประจำที่ผมบอกว่าจะมีลูกชายผมแล้วก็มีอีกสองคนที่ไปด้วยในหนึ่งจากสามคนที่ไปชุดแรกเลย มันมีคนไทยเคยไปอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนั้นไป
คนปัตตานี
คนปัตตานีไปอยู่แล้วก็น่าจะเป็นมอริเตเนียไปแล้วเพราะว่า พูดไทยน่าจะไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วแหละเพราะว่าไปอยู่กับคนมอริเตเนียเลยนะไปอยู่ทะเลทราย แต่ชุดนี้เป็นชุดที่ผมพาไป ถ้าสำหรับผมก็คือเป็นชุดที่พาไปแล้วไปเรียนฮาฟิซเนี่ย ก็สามคนไปอยู่มอริเตเนียกี่ปี
ผมอยู่ประมาณปีกว่าๆครับปีสองเดือน หนึ่งปีสองเดือน
ปีสองเดือน ตอนเรียนที่คลองสองเนี่ยท่องกุรอานแบบ มัสยิด
ครับผม
แล้วเวลาไปมอริเตเนียเขาให้ท่องไหม
เขาเขา ที่เขาไม่เขาเขาไม่ให้ท่องครับเขาไม่ให้ท่องเล่มมัสยิดคือเขาให้เหตุผลว่าอัลกุรอานเนี่ย เอ่อการรอซัมมุศฮัฟเนี่ยการเขียนอัลกุรอานเนี่ยเป็นเตากีฟีก็คือเป็นสิ่งที่ถูกประทานลงมาไม่ได้เป็นสิ่งที่บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย
อืม
ได้ทำการอิจติฮาดได้ทำการคิดค้นที่จะเขียนขึ้นมาเอง
อืม
คือ เขาก็เลยให้เปลี่ยนหนังสือที่จะท่องก็คือให้จำคำศัพท์ ว่าเขียนแบบนี้แบบนี้ไปด้วยครับก็เลยต้องเปลี่ยนหนังสือ
ที่มอริเตเนีย
ครับผม
อ่ะอันนี้ หนึ่งก็คือ ประเทศไทยเราเรียนกุรอานแบบกุรอานมัสยิด บ้านเราเรียกติดปากไม่ได้ดูหน้าปกนะบ้านเราเรียกว่ากุรอานมาจากอินเดียปากีเนี่ยนะ อันนั้นบ้านเรายังใช้ท่องกันอยู่ แต่ประเด็นก็คือว่าจบแล้วสามสิบ
ครับ
แต่เวลาไปเรียนมอริเตเนีย เขาให้เปลี่ยนกุรอานใหม่มุสฮับ
ครับผม
ง่ายไหม
<laughs> ยากยากครับ คือ
แต่เราท่องอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับผมคือเวลาเราท่องเนี่ยคือวิธีการจำก็คือจะจำหัวหน้าท้ายหน้า ก็คือมันจะต่างกันสิ้นเชิงก็คือเหมือนกับไปท่องใหม่เลยครับ
อ่าแล้วก็คราวนี้ถ้าเราท่องของเราไปแล้วเรานึกภาพเลยว่า อัลฮัมดุลิลละห์สุเราะห์ฟาติฮะห์อยู่นี่ แล้วก็หน้าสองเป็นอัลิฟลามมีมกุรอานมายิดนะนะ
ครับผม
ปากีเวลาขึ้นหน้าต่อไปก็เป็นอินนัลละดี
ครับ
อินนัลละดีต่อไปก็หน้าต่อไปเป็นซุมมุมบุกมุน
ครับ
อันนี้เป็นของมายิด
ครับผม
แต่เวลาไปเป็นเราสามุสมานี่เราหลอกเขาไม่ได้ไงเราอะเราก็ท่องจำอยู่แล้วเวลาไปเข้าครูแล้วก็นึกถึงภาพมัสยิดอันเดิมอะ
คือบางทีเขาจะถามหน้าหน้าที่สามหน้าที่สี่อะไรแบบนี้ครับถามเป็นเลขหน้าให้มา
อ่า งั้นแสดงว่าครูเขาฉลาดกว่านักเรียน <laughs> ที่ผมบอกถ้าแบบคนไทยเราก็จะหลอกว่าอะไรท่องเราก็ท่องอันเดิม มีเขียนไหม
คือตอนมอริเตเนียยังไม่มีเขียนครับ
ที่มอริเตเนีย ไม่มีเขียนแต่เขาจะบอกว่าให้ท่องหน้าห้าขึ้นตรงไหน
ครับผม
นั่นแสดงว่าเราต้องท่องจากเล่มของกุรอานกะรีม กุรอานมีมายีดคือเล่มมาจากโซนของชมพูทวีปและก็โซนบ้านเรายังใช้อยู่แต่ตอนนี้ถ้าเราใช้กุรอานเรียนหัวเลขให้กับเด็กตั้งแต่อะไรครับเอ่อกิรออาตีเนี่ยนะเป้าหมายก็คือไปเรียนรอสามอ่านอุสมานี และติลาวาตีเนี่ยก็คือเพื่อไปอ่านรอสามอุสมานี เดี๋ยวเราจะคุยกันว่ารอสามอุสมานีคือใครแต่เรามาดูตรงนี้ก่อนว่า เมื่อไปมอริเตเนียแล้วต้องเปลี่ยน ก็คือไปอยู่ปี ไปทวนจบหรือไปท่องจบ
ไปทวนจบครับ
ก็จบ
ไปคือ
อ่ะ
จบจบทวนจบนะครับ
จบเสร็จนั้นหลังจากนั้นก็คือมอริเตเนียเสร็จกลับมาบ้าน ไปไหนต่อ
ไป เอ่ออินโดนีเซียครับอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียท่องหลักสูตร
หลักสูตรเจ็ดเดือนของเขาหลักสูตรหนึ่งปีเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนครับผมหลักสูตรเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนจบสามสิบยุส
ครับ
สำหรับเด็กที่ไปใหม่
ครับผม
แต่ของเราจบไปแล้วเราเรียน มัสยิดไปแล้ว สามปีกว่า ที่ของสองเราเรียน ที่ มอริเตเนียกับหนังสือเล่มใหม่มุสฮับเล่มใหม่ก็เป็นอุสมานีปีกว่าแล้วไปอินโดไปเรียนอะไร
ก็ตอนแรกเข้าก็คือไปท่องแบบคนอื่นเลยครับเจ็ดเดือนก็คือผมก็ใช้เวลาประมาณสองเดือน
อืม
สองเดือนแล้วก็จบแล้วก็ได้มีโอกาสได้ ศึกษาเขาเรียกว่าตัสฮีฮ์แล้วก็รับอิจาซะห์กับเชคคนเยเมนครับ
อืม
ก็ได้มีการปรับมะครอจก็คือตัส
ตัสเฮียคือ
ตัสฮีฮ์ก็คือการอ่านให้เชคฟังและเชคก็จะบอกว่าตัวไหนผิดตัวไหนผิดนะครับเป็นการอ่านตัวต่อตัวกับ
ทีละอายะ
เชค ครับผม
เป็นตะลักกี
เป็นตะลักกี
แล้วได้อิยาซาคือ
คือยังยังไม่ทันได้คือกลับก่อนตอนนั้นไปประเทศอียิปต์ก่อน
อ้าว อ่างั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน ตอนนี้ก็คือเราเอา ไม่ใช่ตุ๊กตาแต่เราตัวจริงๆมาก็คือว่าวันเนี้ย เราจะมาคุยกันก็คือว่าระบบการท่องจำกุรอาน ที่โรงเรียนฮะฟิซบ้านรักกุรอาน ที่บอกว่าผมวางไว้ หนึ่งปีสามสิบยุสมันมายังไงไปยังไงไม่ได้ขายฝันและไม่ได้เพ้อฝัน แล้ววันนี้ผมบอกว่าพยายามที่จะให้เด็กท่องกุรอานที่เป็นรอซามุสมานี ก็เป้าหมาย ถ้าเด็กต่อไป ถ้าผมติดกระดุมเม็ดแรกผิด หรือถ้าผมวางกระดุมเม็ดแรกผิด แล้วเด็กเขามีโอกาสต่อที่จะไปเรียนต่อที่จะไปในอนาคต เด็กเขาจะมีในใจนิดนึงอ่ะ พูดแทนเด็กก็ได้เด็กก็จะบอกว่า ทำไมครูไม่สอนเล่มนี้ผมตั้งแต่แรกวะ นั่นคือมันจะมาส่งผลกลับมาว่าแล้วทำไมเราไม่ให้เขาตั้งแต่แรกเราก็จึงกลับมาบอกว่าวันเนี้ย เล่มเนี้ยที่บอกว่าถ้าท่านอ่านเล่มนี้และเดี๋ยวก็คงจะต้องใช้สองเล่มนี้แหละที่บอกว่าเด็กที่จะเริ่มเรียนฮาฟิซเดี๋ยวปรับสองเล่มนี้ก่อน ปรับสองเล่มนี้ก่อนปรับอะไรเพราะในนี้คือตัจวีดหมดเลย แต่ในนี้คือมัครอดซิฟาตหมดเลยออกตัวถูกใหม่ก่อนไล่ตัวฮาเล็กใหม่ตัวอินใหม่จะไม่มานั่งว่าเอาอ่านนั่นทำดูแล้วไปนั่งแก้ในนั้นแต่จะแก้ที่นี่ก่อนนะ แล้วก็ ซอลาฮุดดีนก็ไป จากคลองสองเรียนแบบหนึ่ง เวลาไปโมริเตเนียต้องไปปรับมุสฮับที่เป็นกะรีม แล้วก็กลับมาอินโดนีเซียต้องเรียนเข้าครูใหม่มันก็กลายกำลังจะให้ท่านผู้ชมได้ยินได้ฟังได้เห็นพร้อมๆกันก็คือว่า อ้าวจบแล้ว ก็ครูสอนจบแล้วไปโมริเตเนียไปอยู่กับคนอาหรับแล้ว แต่มาอินโดนีเซียต้องมาปรับทัศยะแก้ใหม่ แล้วก็ต้องตะลักกีใหม่เดี๋ยวเราพักสักครู่มาพบกันช่วงที่สองครับ
بسم الله. بسم الله.